สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะพามารู้จักกับพญานาคแถบทวีปอเมริกาเหนือกันบ้างนะคะ เรื่องราวของเจ้าหญิงเจมิลีนาคนาคีธิดาพญาสีหนาคราชัน เป็นพญานาคชั้นปกครอง อาศัยอยู่แถบเม็กซิโกหรือทวีปอเมริกาเหนือ โดยมีการปกครองเป็นแว่นแคว้นขนาดใหญ่ คล้ายๆกับพญานาคบ้านเรานะคะ แต่ละแคว้นนั้นจะแยกเป็นสี่หัวเมือง พญานาคที่นี่จะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับศาสดาของศาสนานะคะ แต่จะมีเทพเจ้าแห่งนาค คือเป็นบริวารเทพเจ้าหลัก อย่างเช่น พญานาคเสสะ หรือพญานาคอนันตนาคราชนะคะ จะเป็นใหญ่ในนาคแถบนั้น พญาสีหนาคราชัน เป็นหนึ่งในผู้ปกครองแคว้นโยสิต เป็นพญานาคเกล็ดแก้วสีทองปลายแหลม มีกรงเล็บคล้ายมังกร ราชินีชื่อไคโอเลีย มีโอรสและธิดารวมกัน4องค์ องค์ที่อาจารย์วาดนี้คือเจ้าหญิงเจมิลีนาคนาคี ร่างพญานาคนั้นสีทองเหมือนพระบิดา ส่วนร่างมนุษย์นั้นงดงามมาก ใบหน้าอ่อนเยาว์ ดวงตาสีน้ำตาลทอง พญานาคองค์นี้เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเสวยบุญโดยเฉพาะ ชีวิตเปี่ยมไปด้วยความสุขล้น ข้าทาสบริวาร สมบัติพระสถานก็มีมากนะคะ ก็มีแอบมาเที่ยวโลกมนุษย์บ้างเป็นบางครั้ง มีวันหนึ่งเทพเจ้าผู้ดูแลจักรราศีได้มาสื่อกับผู้สื่อยานของโลกมนุษย์ เจ้าหญิงก็มาแอบฟังด้วยและรู้สึกสนใจในบทสนทนา ว่าด้วยการเกิด โชคชะตาของสรรพชีวิตต่างๆในโลก จึงได้เข้าขอเรียนรู้กับเทพเจ้าองค์นั้น พระนางก็เริ่มเข้าใจที่มาของตนเองและล่วงรู้ถึงอนาคตว่าเมื่อหมดเวลาแล้วความสุขก็จะสิ้นสุดลง หรือบ้านเราเรียกว่าบุญหมดก็ต้องมาเกิดใหม่ ในที่แห่งใหม่ ครอบครัวใหม่ แล้วก็เข้าสู่วงจรชีวิตใหม่ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตมาเป็นหมื่นปีมนุษย์เจ้าหญิงยังไม่รู้เลยว่า ทุกชีวิตมีเกิดและมีดับ ไม่มีอะไรคงทนถาวร แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนะคะ เพราะภพภูมิของเทวดานั้น สร้างบุญเองได้น้อยมาก มีแต่เสวยบุญเก่าจนหมด พระนางจึงตั้งจิตอธิษฐานให้ได้มาเกิดอย่างที่ที่มีการสร้างบุญได้มาก ที่ที่เป็นแหล่งอารยธรรม นั่นก็คือดินแดนของพุทธภูมินั่นเอง สำหรับภพภูมิของพญานาคทางแถบอเมริกาเหนือนะคะ ยังมีความแตกต่างกับบ้านเราในเรื่องของวัฒนธรรมค่อนข้างมาก อาจารย์ก็อาจจะสื่อได้ไม่ดีพอนะคะ ก็ขออนุญาตสื่อแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจกดติดตามและกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ